สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอของอ้อนี้ มันคือมะม่วงพันธุ์โบราณค่ะเพื่อน มันมีชื่อเรียกว่ามะม่วงแก้ว แก้วอะไร แก้วมรกตนะคะเพื่อนอาจจะเป็นสีเขียวสด สีเขียวสดเหมือนสีของพระแก้วมรกต อย่างนั้นก็ได้จนกลายมาเป็นที่มาของชื่อมะม่วงแก้วมรกตนะคะ ขายอยู่หน้าร้านเราเนี่ยนะคะ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นหลังเซ็นทรัลระยองแวะกันเข้ามาได้มาลองชิมมะม่วงโบราณพันแก้วมรกตกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้พันธุ์มะม่วงแก้วมรกตไปปลูก ก็ทักกันมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับพันธุ์มะม่วงหายากมะม่วงโบราณมะม่วงใกล้สูญพันธุ์มะม่วงแก้วมรกตขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ